ลุง ลุงมาด้วยเหรอ
บ้า งานใหญ่อย่างนี้ไม่มาได้ยังไงอะแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย
เออผมหิวเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน
ไม่ต้องไปตรงนี้ของกินเพียบเลยเอานี่มานี่ขนมปังหน้ากุ้งอ้าปาก อย่าเลยกูกัดแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินเองแล้วกันนะ
อย่าไป
เอา
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเอาป่ะ
อ่า
อย่าเลยเหลือถ้วยเดียวเก็บให้ลุงเลย เดี๋ยวลุงหาให้ใหม่แล้วกันนะ
ไม่ต้องแล้วลุงอิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปห้องน้ำแล้ว
มันยังไงแน่วะ เมื่อกี้ยังบอกหาอะไรกินนี่จะไปห้องน้ำอีกแล้ว มึงนี่มันมีพิรุธมากนะไอ้ศักดิ์
มึงนี่แม่งทิ้งพวกกูเลยนะ
ไม่ได้ทิ้งไง ไอ้นี่ไปถืออะไรมา
เฮ้ย มันติดมือมา